สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ คนขายสุ่ม Family นะครับ ก็สวัสดี FC สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะอาจจะมาแบบตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจเนาะ ก็เข้ามารับชมได้ ก็เป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน แล้วก็เป็นอาชีพ หลักของคนขายสุ่มเนาะ แล้วก็ใครสนใจก็ไปทำเป็น อาชีพหลักได้นะครับ เวลาว่างหรือว่าอาจจะไปต่อยอดหรือว่าหาช่างเก่งสัก3 คน แล้วก็เราก็เป็นคนออกแบบ แล้วก็ ทำแฟรนไชส์เข้าไป ขยาย เป็นล้านเป็นล้านไป ก็ ไม่แค่ความคิดของช่างเนาะ ความคิดของผมแต่ มันต้องใช้เงินลงทุนเนาะ ก็อย่างว่า ต้องให้อนาคตมัน ตัดสินว่า คนที่เขาส่งเรามาเขาจะให้เราไปทางไหน จะมีใครมาขวางเราหรือเปล่า เวลาเราจะทำอะไร วิธีหาเงินง่ายมาก จุดแรกคืออย่าไปมอง การทำธุรกิจ การลงทุนอย่าไปมองว่า เอ้ยคนโน้นทำได้เว้ย มันต้องหาเงินลงทุนละ กูต้องไปทำเหมือนเขา เปล่าเลยครับ มันกลับตรงกันข้าม ความเป็นไปได้อะ มันมีแค่ไม่ถึง 10% ที่จะเป็นเหมือนเขาเนาะ ยาก เราต้องมองหาตัวเองก่อนว่า ตัวเราอะ ชอบแบบไหน ถนัดแบบไหน ทำแล้ว คนอื่นเขาชอบไหม ประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำ ก็อย่าไปทำเหมือนเขา ทั้งที่ทำแล้วไม่มีใครชอบ เราต้องมองหาตัวเองก่อน ค้นหาตัวเองว่า เฮ้ยกูถนัดตัวอะไร ถนัดอันไหนวะกูชอบอันไหนวะทำแล้ว ต้องมีคนชอบก่อนเราค่อยไปลงทุนเนาะ ก็ จะเปรียบเทียบกับผมก็เปรียบได้ ผมก็ แต่ก่อนก็ทำแต่สุ่มเนี่ย ก็ร่างกายไม่ไหวแล้วก็ มันติดปัญหาก็เพราะกับโรคไอ้นี่โรคโควิดแล้วก็ มันก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ส่ง คนส่งก็ไม่ได้ คนส่งก็ไม่ทำแล้ว แล้วคนช่วยทำก็ไม่ได้อยู่แล้ว ก็คือพ่อเขาก็เสียไปแล้ว ก็คือแรงที่ทำได้คือ มาคิดทำ ปู่ ตาเราก็เคยทำกรงนกขาย ก็ไปยืนมองกรงนกเนาะ ก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะยากแต่คนอื่นเขาบอกว่ายาก ผมก็มาหัดทำมาทำ กรงนก ทำอยู่ประมาณ5ใบ <coughs> ทีนี้ก็เริ่มสวยขึ้นแล้ว เริ่ม ศึกษา ผมต้องก่อนนอน2 ชั่วโมง ผมจะนอน4 ทุ่มทุกวัน 4 ทุ่มครึ่ง ผมจะนอนดูโทรศัพท์แล้วก็ ศึกษา วันละ2 ชั่วโมง เที่ยงคืนผมก็นอน ผมจะไปดู วิธีการทำ แล้วก็ศึกษาเรื่องกับกรงนก ศึกษาเรื่องนก นกอันนั้นขังยังไงต้องใช้แบบ ต้องใช้กรงแบบไหน นกชนิดนี้ต้องใช้กรงแบบไหน ผมก็ศึกษามาผมไม่เคยเลี้ยงนกตั้งแต่เกิดมา ผมเลี้ยงนกไม่เป็น แล้วผมก็ไม่ได้เลี้ยงนก แต่ผมทำกรงนก เพราะว่า ถ้าไม่ทำ ก็ไม่มีกิน นะครับก็ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไร หนี้สินท่วมหัว เนาะก็ภาระเยอะ ก็ฝากไว้ ชีวิต เบาๆ ถ้ารู้จักตัวผมจริงๆนะ ไปแต่งเป็นหนังได้เลยเป็นเรื่องเนี่ย2 เรื่องเลย ชีวิตลำบากเยอะ ผมเคยเดิน ตั้งแต่พระราม2รู้จักนะครับกรุงเทพ เดินตั้งแต่ เคหะ พระราม2เนาะ เดินอ้อมนะ ผมไม่รู้ทางลัดนะแต่ก่อน เดินอ้อมตรงมาเลยถึง วง เขาเรียกอะไร จำไม่ได้แล้วเลยที่ ก่อนจะถึงบางประกอบต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ เลี้ยวขวาผมเดินอ้อมไปประชาอุทิศ39ระยะเวลา ระยะทางนะ จากคนที่ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เช้า แต่ใช้เวลาเดินตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง จนไปถึงบ้านนะก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม มันจะช็อก ดีที่ไม่ตายตั้งแต่โน่น <laughs> ก็หลายๆเรื่องนะที่ผ่านมา ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็นี่ ผมได้เพิ่มลายให้แล้วเนาะ2 เส้น ก็ใจตรงกัน อีตอนแรกผมว่าจะทำแบบนี้แหละ <laughs> แล้วแกก็โทรมาพอดี ก็เลยทำ ก็ติดธุระนิดๆหน่อยๆก็ แต่คอน นี่ ผมจะไปเอา ถ้าจะใส่ก็คือจะเสร็จวันนี้ แต่ผมจะไปเอาที่เดิม เพราะมันจะเป็นไม้แบบไม้ลายๆสีสวย แต่เป็นไม้เนื้อ น้ำหนักเบา มันเบา เพราะว่ามันคอนมันใส่ไปเยอะหลายอันแล้ว ก็กลัวว่ามันจะ เพิ่มน้ำหนัก จะไปเอาคอนเบามาใส่ให้เนาะ ผมจะไม่ใส่ยาวมาตรงนี้นะครับ มันจะไม่สวย ผมแนะนำนะ ผมจะไม่ยิงยาวออกมาทางนี้ เหมือนตัวทีธรรมดา แต่ผมจะยิงคู่จากข้างล่างนี่ ผมจะใส่ตรงนี้ ยิงตรงไปเลย ยิงตรงมาฝั่งนี้ ให้มันเป็น คอนคู่ตรงนี้เนาะ จะได้สวย แต่ลายก็โอเคใส่แล้วก็ มันดู แบบคลาสสิกขึ้น แล้วก็ดูแบบมีราคาขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าพ่นสีเสร็จก็คงจะให้ดูกลางแจ้งเลย ผมว่าโอเคสวย ที่ตอนแรกจะใส่ให้มันชนตรงนี้ แต่มันดูน่าเกลียด เพราะว่าถ้าลายไม่ต่อกันมันก็ไม่สวย ผมเลยเลื่อนขึ้นข้างบน และข้อดีของมัน ผมจะให้มันแตะตรงหัวนี้ มันจะเป็นตัวล็อก เพื่อ ไม่ให้ประตูมันดันขึ้นเนาะ มันจะล็อกอัตโนมัติเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ถ้าดึงลงมามันก็ ล็อกพอดีเลย แล้วมันจะไม่กระดิกเนาะ เป็นตัวล็อก โอเค สวยงามเนาะ โอเคทำให้ดู ตามภาพ ผมขึ้นไปเนาะ ถ้าพ่นสี มันจะลบคมลบอะไรไปเองเนาะ เก็บจะเงาขึ้นไปเอง เดี๋ยวทรง <coughs> ฟักทองซี่คู่ก็รอติดตาม พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้ ก็วันนี้ก็ ทำ แบบ ตามสั่งแล้วนะครับ คือถ้าใครอยากได้ยังไงหรือยังไงก็ โทรมาบอกช่างได้นะครับว่าอยากเพิ่มอะไร ถ้าเพิ่มค่าแรงค่าอะไรผมก็ไม่ได้เพิ่มเยอะหรอก เอาแค่แบบไม่น่าเกลียด <laughs> เพราะหวายมันก็หมดเยอะอยู่ท่านี้ <laughs> แต่ถือว่ามันใช้เวลาโอ้โห5 วันเลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ ถ้า5 วันนี้ผมได้ทรงกองตัวเล็กนะ 2 ใบนะ3เกือบ3เลยนะ ก็โอเคก็ ไอ้ผมนี่ผมยังชอบเลยนะ อยากได้ ก็ โอเค อันนี้มัน จะสวยขึ้นเรื่อยๆ ถ้าผมทำนะ จากเคยสั่งผมไป เท่านี้พอไปอีกชุดหนึ่งมันก็จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ครับ ก็โอเควันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับจากคนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับสวัสดีครับ